คุณ โอ้ฝีมือป้าบวยครับ ก็พี่เขยผมก็มีป้านะครับ ป้าทำเกี่ยวกับโต๊ะจีนครับ เป็นป้าของพี่เขยผมเองนะครับ โอ้น่ากินมากเลย โอ้ นี่ราดน้ำสูตรลับ นี่ เยี่ยมเยี่ยมยอดครับ โอ้อร่อยหมดเลยครับ นี่ยังมาไม่นี่ยังมาอีกนะ จะมาอีก นี่ก็อยู่ที่มืดๆนะ <laughs> น่าจะมืดๆหน่อยนะครับ กับข้าวฝีมือป้าบวย ซึ่งเป็น ป้าของพี่เขยผมนะครับโอ้ทำอร่อยมากเยี่ยม โอ้ นี่ ยังมีอีกจะมาไม่ครบ พอครับ ก็เป็นกับข้าวฝีมือป้าพี่เขยของผมเองครับ นี่พี่สาวครับ กับข้าวเต็มเลย <laughs> กินหมดไหมเนี่ย